ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่มีน้องทางบ้านนะครับส่งรูปภาพนี้มานะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเนาะนะครับ ก็มีหลากหลายรายการเลย ผมก็เลยได้นัดน้องเขาพอดีอยู่ที่ลพบุรีพอดีนะครับ ก็ได้นัดมาเจอที่โรบินสันที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้ผมจะได้พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนกี่รายการ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการเช่าพระวันนี้กันครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่โรบินสันลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอน้องเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งไปรษณีย์กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการวัตถุมงคลที่ลูกค้าได้ปิดไปนะ วันนี้ก็นำมาส่งให้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะ เข้ามาชมไลฟ์สดก็สามารถติดตามได้ที่เพจกฤษณะพระเครื่องนะครับ ก็จะมีรายการประมูลวัตถุมงคลแบ่งปันเนี่ยวันเว้นวันเลยนะครับ
นะครับเมื่อกี้ก็ได้สอบถามน้องเขาว่าสะดวกนะครับที่จะถ่ายออก YouTube ไหมนะครับน้องเขาก็ไม่สะดวกเดี๋ยวเราจะอาจจะได้ถ่ายแค่บรรยากาศของพระเครื่องนะครับแล้วก็เวลาจะถ่ายคลิปผมก็จะสอบถามเจ้าของพระก่อนนะครับ ว่าเขาสะดวกหรือเปล่านะครับถ้าไม่สะดวกก็อาจจะต้องขอเป็นแค่บรรยากาศของพระเครื่องในการเช่าคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมกำลังไปนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานที่เป็นที่โลตัสนะครับ น้องเขาพอดีไม่คุ้นเส้นทางแถวนี้นะครับ ก็นัดที่โลตัสลพบุรีเนาะตอนนี้น้องเขาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปโลตัสกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงโลตัสลพบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จอดตรงนี้แล้วกัน ข้างหน้านี้นะครับ น่าจะนัดน้องเขาตรงนี้แหละ มีที่จอดพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้พี่บอกของเฉพาะพ่อเพี้ยนเนาะ พ่อรวยยังไม่ได้ตีราคาให้เดี๋ยวเราคุยอันที่ พี่ตีไว้ก่อนก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อเราก็ดูใน YouTube ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นพระที่น้องเขานำมาแบ่งปันให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคนะครับ น้องเขาพอดีไม่สะดวกออกกล้องนะครับ แล้วก็เรามาดูพระกัน เดี๋ยวคิดตังค์เฉพาะอันที่เรา คุยกันไว้ก่อนเนาะ ขอดูแป๊บนึง เดี๋ยวตีเพิ่มไป แต่พ่อรวยพวกรุ่นหลักๆเราไม่มีเนาะชนะจนอะไรพวกนี้หรือมีแค่นี้ มีด้วยเหรออ้าวไม่เอามาด้วย <laughs> หรือยังไม่ปล่อย เป็นเนื้ออะไรครับทองแดงเหรอ
เงิน
เนื้อเงินเลยเหรอโห หลวงพ่อรวยนะ ลงยาสีอะไร
ลงยาแดง
โหลงยาแดงด้วย น้องเขามีพระหลักนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้นำมาด้วยนะ หลวงพ่อเพี้ยนหมดยังเนี่ย
ผมก็เพียงก็มี หลักๆกันอยู่
มีอีกเหรอ แต่ว่าเราปล่อยชุดย่อยก่อน โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญพ่อเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวนะ พอชนะจนเนาะก็จะมีอันนี้ เท่าไหร่นะ 4,500 3,000 อันนี้เหรียญละ300จะเป็นชุดย่อยๆเนาะแล้วก็อันนี้200 200เหรียญละ200อันนี้ได้ประมาณ300-400โอเคไหม300อ่ะ ตีกลมๆไป อันนี้ของหลวงพ่อรวยนะครับ อย่างเหรียญนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้อะ
<laughs> เราไม่แน่ใจราคาแต่ว่าไตรมาส93นี่เขาจะ ถ้าเล่นก็จะมีของหลวงพ่อรวยก็จะมีประมาณ 4-5 รุ่นเนาะรวยพันล้านชนะจนอะไรพวกนี้แล้วก็ไตรมาสรวยทันใจอะไรพวกเนี้ยจะนิยมกว่า ถ้ารุ่นพวกนี้ก็เล่นแหละแต่ความนิยมจะน้อยกว่า เหรียญพวกนั้นเหรียญหลัก พี่ดูแป๊บนึง อ๋อแต่พระก็คือไม่ได้ใช้หมดเลยเนาะ อยู่สภาพเดิมๆหมดเลยทุกองค์นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อรวยนะครับ ส่งน้ำ จะดูสภาพพระหน่อย ก็มีโดนอากาศบ้าง จะดูจากหน้าพระก็คือมีพระน้องมีพระดีนะ นี่ก็ส่งน้ำนะครับ โหพระดีพระสวยหมดเลยนะไม่ได้ใช้เลย นี่เป็น ลงยานะครับทองแดงลงยา อันนี้เหรียญจอบแต่เหรียญจอบก็ไม่แพงมาก โอเค อย่างนี้แล้วกันมันเฉลี่ยเอาแล้วกันเนาะแบบว่า เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันจะเรียดอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท พี่ซื้อเหรียญละ1,000แล้วกัน ง่ายๆเหรียญละ1,000แต่เนี้ยมันจะถูกหน่อยประมาณ500 500พ่อรวยเขาจะราคาดีกว่าถ้าเกิดเป็นพวกเหรียญย่อยนะแต่พ่อเพี้ยนน่ะเขาจะแพงเป็นเนื้อหลักตอนนี้นะ ถ้าน้องมีเนื้อหลักหลวงพ่อเพี้ยนก็สามารถส่งมาได้ <laughs> อันนี้ 2,000 จะได้มากกว่าเพราะเป็นลงยา วันนี้ได้เงินก้อนแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ น้องเขาก็ คุยง่ายมากเลยครับเมตตาแบ่งให้เนาะนะครับเดี๋ยวเราคิดตังค์กัน เห็นไหม นี่นะ 3,000แล้วก็ 1,200อันนี้300เขาเป็นเนื้อล่างไงพวกเนี้ย อันนี้600แล้วก็เหรียญละ1,000 4,500 6 16,100เนาะบวกอีกทีไหม ไม่เป็นไรนะโอเค
อันนี้พี่เป็น
เป็นการโอนเงินให้ได้ไหมเนี่ยโอเคเนาะ เดี๋ยวน้องบอกเป็นแป๊บหนึ่งนะ แต่น้องๆยังมีเนื้อหลักอยู่อีกใช่ไหม ได้เดี๋ยวถ้าวันไหนต้องการจะออกก็บอกพี่แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ ของน้องธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์เนาะ นี่ปะเจษฎากรวงงามปะ นะทำการโอนเงินให้น้องเขาแล้วเดี๋ยวลองเช็คยอดดูก่อน เดี๋ยวพี่ส่งสลิปไปให้ โอเคไงขอบคุณน้องมากสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ส่งมาดูแล้วกันโอเค พี่ขอถุงไม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาแบบน้องได้เลยนะครับถ้ามีพระเครื่องดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถรับเงินได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.